สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ อุทยานคนดี โดยอาจารย์อารีฟีน เจ๊สมัน
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوته إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญและความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องนะครับที่รับชมรับฟังรายการอุทยานคนดีทุกๆท่านนะครับท่านพี่น้องครับคนที่เป็นมุสลิม เราคือคนที่ปฏิญาณตนว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้า ก็คือการที่เรายอมรับว่านบีมุฮัมมัดเองก็เป็นศาสนทูตแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า วิถีชีวิตการดำเนินชีวิตอากัปกิริยามารยาทต่างๆคือสิ่งที่นบีสอนแล้วก็บอกให้เราได้ปฏิบัติตาม สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่เป็นมุสลิมคือการมีมารยาทที่ดี การมี จรรยามารยาทที่ดีการมีภาคปฏิบัติการมีการแสดงออกที่ดี เรื่องราวหนึ่งที่อยากจะได้พูดถึงในวันนี้เนี่ยนะครับก็คือมารยาทที่ พวกเราในฐานะที่เป็นมุสลิม ผมต้องเน้นย้ำนะครับว่าพวกเราในฐานะที่เป็นมุสลิมเพราะสิ่งที่เราเห็นอยู่ในสังคมปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นถึงสิ่งที่มันตรงข้ามกับอิสลามโดยตลอดอยู่แล้วนะครับอย่าง เรื่องราวของมารยาทตามถนนหนทางเนี่ยสำคัญมากๆเราจะเห็นว่าหลายคนเนี่ยเวลายืนอยู่ตามข้างทางเนี่ยก็จะแสดงอากัปกิริยาในลักษณะที่ ล่วงละเมิดหรือว่าเกินขอบเขต ไปของคนอื่นเขานะครับยิ่งถ้าเป็นผู้ชายที่อยู่ตามข้างทางก็จะมองผู้หญิงในลักษณะที่แทะโลมไม่ให้เกียรติซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าตามหลักการศาสนาเป็นความผิดเพราะอะไรครับเพราะอิสลามเนี่ยสอนให้เราเป็นคนที่มีมารยาทไม่ว่ามารยาทนั้นจะเป็นมารยาทที่ อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่อยู่ในบ้านก็มีมารยาทออกนอกบ้านก็มีมารยาทตามถนนหนทางข้างทางข้างถนนก็ต้องมีมารยาทเพราะนี่คืออิสลามครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นมุสลิมเมื่อเรียนรู้แล้วต้องเอาไปปฏิบัติ อิสลามเป็นศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คัดเลือกให้กับคนที่เป็นมุสลิมและมุสลิมเองก็จะต้องเอาวิถีชีวิตที่ถูกต้องมาปฏิบัติเพราะว่าสิ่งที่เรารับรู้มาก็คืออันอิสลามุยะลูวะลายุอะลาอะลัยฮิอิสลามสูงส่งสูงเด่นไม่มีใครสูงเด่นกว่าไม่มีที่ไหนสูงไม่มีอะไรสูงเด่นกว่าแต่วันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นความท้าทาย มันเป็นภาคปฏิบัติที่คนที่เป็นมุสลิมเองเนี่ยก็ ไปปฏิบัติกับเขาเหมือนกัน อย่างเช่นการยืนข้างถนนการอยู่ข้างถนนการเกาะกลุ่มกันของวัยรุ่นแล้วก็เวลามีคนเดินผ่านแม้กระทั่งว่าจะเป็นผู้ชายก็ตามนะผู้ชายที่เดินผ่านก็จะไปมองเขาแบบหาเรื่องเพราะอะไรเพราะตัวเองมีจำนวนเยอะกว่าซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าขัดต่อหลักการศาสนาเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทุกคนรู้ถึงบทบาท รู้ถึงหน้าที่รู้ถึงวิธีปฏิบัติตัวที่ถูกต้องก็จะไม่เกิดปัญหาแน่นอน ปัญหาที่เราเห็นอยู่ตามท้องถนนเห็นไหมครับเวลาวัยรุ่นเขารวมตัวกัน เดี๋ยวสักพักต้องมีเรื่อง จะเป็นเรื่องราวที่ เกิดขึ้นกับกลุ่มอื่นหรืออาจจะเกิดขึ้นกลุ่มเดียวกันนั่นแหละนะหมั่นไส้กันเองบ้างอะไรบ้าง อันนี้คือสิ่งที่ เราเห็นอยู่แต่อิสลามสอนกับเราว่าถ้าจำเป็นที่จะต้องยืนอยู่ข้างถนนอยู่ตามถนนหนทางที่คนเขาจะต้องสัญจรผ่านไปผ่านมาเนี่ยเรามีมารยาทเรามีวิธีปฏิบัติตัวของเราอยู่มาดูกันนะครับว่าต้องทำยังไง วันนี้จึงตั้งชื่อว่ามารยาทตามถนนหนทางเนี่ยนะครับ ซึ่ง ในอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงลักษณะหนึ่งเอาไว้นะ อัลลอฮฺบอกว่าอิบาดุรเราะห์มานิลลซีนะยัมชูนะอะลัลอัรฎิเฮานันวะอิซาคอตบะฮุมุลจาฮิลูนะกอลูซะลามา แล้วก็บ่าวของอัลเราะห์มานก็คือบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงเมตตาเนี่ยก็คือผู้ศรัทธานั่นเอง เมื่อเขาเดินไปตามถนนหนทางเนี่ยเขาจะเดินไปในลักษณะที่สุภาพเรียบร้อยครับ แล้วก็เมื่อเขา มีคนเขา มาปาศัยกับเขามาคุยกับเขาอะนะเขาก็จะกอลูซาลามาก็ประมาณว่าทางใครทางมันสันติจงมีแด่ท่านความหมายในลักษณะนี้ก็คือว่า ถ้าหากว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้น จากใครก็ตามที่ อยู่ตามถนนหนทางแล้วมันไม่ได้ยังประโยชน์อันใดกับเราเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเสวนาอะไรด้วยนะครับ นี่เนี่ยเป็นการบอกให้รู้ว่าเวลาเราเดินทางไปไหนก็แล้วแต่สัญจรไปมาที่ไหนก็แล้วแต่ต้องพยายามระมัดระวัง ต้องระมัดระวังก็คือการที่เรานั้นจะต้องไม่มองนู่นมองนี่ซอกแซกไปทั่วไม่ใช่นะครับมองเดินให้สุภาพเรียบร้อย แล้วก็ไอคนที่ ยืนอยู่ข้างทางก็จะต้องไม่ มาก่อกวนหรือว่าไม่มาแทะโลมถ้าเป็นผู้หญิงอะนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าผู้ชายยืนอยู่ผู้หญิงเดินผ่านเนี่ยโอ้เป่าปากกันเป็นตัวอะไรเลยนะแล้วก็แสดงอากัปกิริยาที่ต้องบอกว่าน่าเกลียดมากๆนะครับของเยาวชนหรือวัยรุ่นในปัจจุบันที่เป็นภาพเหล่านี้ออกมา เพราะฉะนั้นมุสลิมทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ จะเป็นมุสลิมะเดินผ่านหรือว่าที่ไม่ใช่มุสลิมะเดินผ่านก็แล้วแต่นะครับเพราะอะไรเพราะท่านนบีพูดถึงไอ้การที่เราจะต้องอยู่ตามเส้นทางตรงนี้ว่าถ้าจำเป็นจะต้องอยู่เนี่ยมันจะต้องรู้ถึงฮักกุตตอรีกด้วยก็คือสิทธิ์ของเส้นทางที่พึงจะต้องได้รับนั่นก็คือใครผ่านไปผ่านมาเนี่ย เราก็จะต้องไม่ไปแทะโลมเขาหรือถ้าจะให้สลามก็ให้สลามแค่นั้นพอนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นมุสลิมนะแต่ถ้าไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเรา ก็ไม่ต้องให้สลามอยู่แล้วยิ่งถ้าไม่รู้จักกันเนี่ยก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเยอะนะครับไม่ต้องไปทำตัวเป็นอยากรู้อยากเห็นอะไรมากมายเพราะฉะนั้นอัตตวาดุฟินมัสยี การถ่อมตนในการเดินการ ไม่เดินด้วย ด้วยท่าทางที่มันยะโสหรือตะกับบดเนี่ย ถือว่า เป็นภาพที่ถูกต้องเพราะว่าในปัจจุบันเราจะเห็นว่าบางคนเดินเนี่ยนะเอาวัยรุ่นแล้วกันนะผู้ใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะไอ้ที่มันตีกันในวัยรุ่นทั้งนั้นแหละนะพอเดินโยกไปโยกมาพักเดียวมีเรื่องกันไปแล้วนะหรือบางทียืนกันเป็นกลุ่มเลยไอ้นี่เดินผ่านเอามีเรื่องกันไปแล้วเนี่ยมันคือสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดเพราะนั้นมุสลิม ต้องรู้นะครับมารยาทตามถนนหนทางวะลาตัมชิฟิลอาร์ดิมารฮาแล้วก็อย่าเดินในหน้าแผ่นดินนี้ด้วยท่าทางที่มันหยิ่งยโสตะกับบดนั่นแหละ เพราะอะไรครับเพราะว่าเป็นสิ่งต้องห้ามนะสิ่งต้องห้ามสรุปง่ายๆเลยก็คือว่ามุสลิมเนี่ยจะต้อง มีท่าทางการเดินที่ถ่อมตน ที่ถ่อมตนก็คือมองต่ำให้เยอะที่สุด หมายถึงว่าควบคุมการมองเดี๋ยวบอกมองต่ำมีปัญหาอีกไปเจอคนนุ่งสั้นไปจ้องเขาอีกมองต่ำก็หมายถึงควบคุมสายตาของเราควบคุมสายตาของเราก็คืออย่าไปมองไอ้สิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอย่าเดินด้วยท่าทีที่มันไปยียวนชาวบ้านเขานะครับเดินก็ให้มันสงบเสงี่ยม ให้เรียบร้อยไอ้คนที่อยู่ข้างทางเองก็ถ้าเป็นมุสลิมนะต้องเน้นย้ำว่าต้องเป็นมุสลิมเพราะไอ้ที่เป็นมุสลิมเนี่ยเราไปคาดหวังอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับเขาก็ทำตามไอ้สิ่งที่เขาอยากจะทำอยู่แล้วนะครับแต่คนที่เป็นมุสลิมต้องระงับยับยั้งชั่งใจให้ได้นะครับว่าเราจะต้องไม่ไป ระรานเขาไม่ไปหาเรื่องเขาถ้าเราจำเป็นจะต้องอยู่ตามข้างทางจริงๆนะครับเพราะว่ามันก็จะต้องอาจจะมีธุระอาจจะรอคนอาจจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่าคนเดินเองก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันอย่าไปเดินด้วยท่าทางหรือว่า ท่วงท่าที่มันไปกวนประสาทชาวบ้านเขามิฉะนั้นอาจจะเกิดเรื่องตามมาก็ได้เพราะฉะนั้นอัตตวาดุฟินมัสยีเดินด้วยท่าทางที่ สุภาพเรียบร้อย ประการที่สองครับกัดดุลบัศรอานินมุฮัรรมาต อันนี้ก็คือการควบคุมการมองหรือลดสายตาจากสิ่งที่เป็นสิ่งต้องห้ามทั้งหลายเพราะฉะนั้น เน้นย้ำที่ผู้ชายมากกว่าเพราะผู้หญิงไม่ค่อยมีปัญหาไม่มีผู้หญิงน้อยฮะที่จะมีผู้หญิงมาเกาะกลุ่มกันอยู่ข้างทางแล้วจ้องมองผู้ชายและแซวผู้ชายไม่มีแล้วครับอันนี้มันผิดวิสัยนะยกเว้นคนที่อาจจะบ้าๆหน่อยก็ว่ากันอีกเรื่องนึงแต่คนปกติไม่มีหรอกครับไม่มีที่จะเป็นแบบนั้นแน่นอนเพราะนั้นกัดดุลบัศรอันนี้เนี่ยเขาจึงเน้นย้ำที่ผู้ชายนั่นเองว่าให้ควบคุมการมองอย่าไปมอง ผู้หญิงอาจนาบียาตเนี่ยก็คือผู้หญิงที่ไม่ใช่ญาติเราอะนะที่ไม่ก็คือจ้องมองเขาเลยนะอย่างที่ผมบอกไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นนะบางคนเนี่ยเกาะกลุ่มไปเลยคอยเขาเรียกแซวสาวใช่ไหมใครเดินผ่านไปผ่านมาก็เป่าปากมั่งอะไรมั่ง สุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวมีเรื่องนะ ผู้หญิงคนนี้อาจจะไม่พอใจไปตามคนรู้จักมาทะเลาะกันนะครับเพราะนั้นสิ่งที่ศาสนาสอนก็คือกุลลินมุมีนีนะยะกุดดูมินอับซอริฮิม วะยะฟะซูฟุรูจะฮุม ซาลิกะอัซกาละฮุมอินนัลลอฮะคอบีรุมบิมายะสนาอูน อัลลอฮ์บอกว่า มุฮัมมัด ก็คืออัลลอฮ์สั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเนี่ยจงกล่าวแก่บรรดาผู้ศรัทธาให้ลดสายตาของพวกเขาลงต่ำก็หมายถึงว่าการควบคุมการมองไม่จะไปมองนู่นมองนี่นะตามแต่เรื่องเลยไม่ใช่นะครับแล้วก็ให้รักษาอวัยวะพึงสงวนของเขานั่นคือดีที่สุดในการที่จะรักษาไว้ซึ่งความสะอาดของเขาความบริสุทธิ์ของเขาแท้จริงอัลลอฮ์นั้นรอบรู้ในสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายนั้นปฏิบัติอันนี้สั่งผู้ชาย แน่นอนฮะสั่งผู้ชายเสร็จก็มีสั่งผู้หญิงด้วยวะกุลลิลมุมินาติยักดุดนะมินอับซอริฮินนะวะยะฟัซนะฟูรูจาฮุนนะลักษณะเดียวกันเลยสั่งเหมือนกันเลยนะครับก็คือการลดสายตาเหมือนกันนั่นก็แสดงว่าทั้งชายทั้งหญิงนั่นแหละครับแต่อย่างที่ผมบอกฮะถ้าทำถนนหนทางเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของผู้ชายมาเกาะกลุ่มกันแล้วก็จ้องมองผู้หญิงแล้วก็มีแซวมี อะไรก็ว่ากันไปแต่ว่า ในคำสั่งเนี่ยก็มีถึงผู้หญิงด้วยเพราะฉะนั้นผู้หญิงเองก็ต้อง ควบคุมตัวเองด้วยเหมือนกันในเรื่องของการที่จะไปจ้องเพศตรงข้ามในเรื่องของการที่จะไป แสดงอากัปกิริยาที่มันแสดงออกถึงความไม่เหมาะไม่ควรอันนี้คือเรื่องของศาสนาแต่พอมาดูเรื่องของสังคมซึ่งเป็นสังคมไทยบ้านเราต้องเอาบอกแต่เดิมด้วยนะแต่เดิมเนี่ยเขาก็ไม่เห็นดีเห็นงามอยู่แล้วกับการที่ผู้ชายจะไปแซวผู้หญิงหรือผู้หญิงจะไปแสดงอากัปกิริยาที่เป็นการเย้ายวนหรือเชิญชวนนะแต่ในปัจจุบันนี่มันก็แปลกนะเพราะเราอาจจะไปอยู่กับตะวันตกเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้นะฮะมันก็เลยทำให้ สังคมเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วเราก็ เหมือนกับจะบังคับให้เราต้องยอมรับว่านี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแล้วก็มันคือความถูกต้องแต่ด้วยกับหลักการของศาสนานะครับท่านพี่น้องยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ยังเป็นข้อผิดพลาดอยู่นั่นแหละเพราะฉะนั้นผู้ชายผู้หญิงก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการมองระมัดระวังในเรื่องของการแสดงออกเพราะมันจะนำมาซึ่งอะไรหลายๆอย่างและที่สำคัญก็คือมันสะท้อนถึงการเป็นผู้ศรัทธาและมันบ่งบอกถึงการเป็นคนที่มีมารยาทหรือไม่ด้วยเหมือนกันนะครับ ประการต่อมาครับ ถ้าเราต้องอยู่ข้างทางนะอิลกออุสสลามอะลามันยะอาริฟว่ามันลัมยะอาริฟต้องให้สลามด้วย ต้องให้สลามกับคนผ่านไปผ่านมาด้วยเพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบอกว่า ถูกถามนะฮะอันนะรอจุลันซะลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีชายคนหนึ่งมาถามท่านนบี อายุอิสลามค็อยรุนอิสลามแบบไหนดีล่ะ อิสลามแบบไหนดี ท่านนบีก็บอกตุตอิมุตตออามวะตักรออุสสลามอาลามันอารอฟตะวะมันลัมตะอาริฟก็คือให้อาหารแล้วก็กล่าวสลามกับคนที่รู้จักและไม่รู้จักเพราะนั้นการให้สลามเนี่ยจึงถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมารยาทที่สูงส่งงดงามมากๆของคนที่เป็นมุสลิมที่พึงจะต้องปฏิบัติต่อกัน และคนที่ได้รับสลามคนที่ได้ยินสลามก็ต้องตอบรับสลาม แต่ทีนี้ว่าก็ต้องระมัดระวังอีกเหมือนกันอย่างเช่นตามถนนหนทางเนี่ยผู้ชายให้สลามผู้หญิงที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยผู้หญิงก็แน่นอนละวาญิบมันต้องรับแต่ว่ารับเนี่ยไม่ต้องรับเสียงดังแล้วครับรับเบาๆก็ได้รับให้รู้ว่ารับก็แค่นั้นพอเพราะเราก็ไม่รู้เจตนาไอ้คนให้เหมือนกันว่าไอ้ที่ให้เนี่ยให้อะไรให้ว่าด้วยความอิคลาสไหมเห็นว่าเป็นมุสลิมด้วยกันหรือให้เพราะมีเจตนาอื่นแอบแฝงอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะนั้นยิ่งถ้าหากว่า มันอยู่ในที่เขาเรียกในที่สาธารณะอันนั้นก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าไอ้ผู้ชายที่มันยืนอยู่ตามถนนหนทางหรือข้างทางเนี่ยมันมีเจตนาที่ไม่ดีเนี่ยอย่างนี้เนี่ยไม่ต้องรับให้ได้ยินเสียงก็ได้แต่รับในใจหรือไม่รับก็ยังได้เลยเพราะว่าไม่ เขาเรียกมีเจตนาที่ไม่ถูกต้องนั่นเองแต่แน่นอนฮะในระหว่าง คนที่เป็นเพศเดียวกันเนี่ยอันเนี้ยควรให้สลามถ้ายิ่งรู้ว่านี่คือมุสลิมนะต้องให้สลามแต่ถ้าไม่ใช่มุสลิมไม่ต้องไปให้สลามนะไม่มั่นใจว่าเป็นมุสลิมก็ยังไม่ต้องให้แต่ถ้ามั่นใจว่าเป็นมุสลิมให้เลยครับเพราะอะไรการให้สลามได้ผลบุญรับสลามก็ได้บุญ นะให้สลามได้บุญรับสลามก็ได้บุญซึ่งผลบุญเนี่ย แน่นอนเพราะ มันคือบทขอพรนั่นเองขอความสันติจงมีแด่ท่านขอความสันติจงมีแด่ท่านเช่นกันนะอย่างที่เราทราบให้สลาม10ความดี20ความดี30ความดี ทั้งคนรับและคนให้และรอดดุสลามหรือการตอบรับสลามเนี่ย เป็นหน้าที่ของคนที่ได้ยินเป็นหน้าที่ของคนที่ได้ยินและที่สำคัญตามมาคือว่ามันเป็นมารยาทที่สวยงามถามว่าถ้าให้สลามกันมันจะตีกันไหมล่ะ ไม่ตีกันหรอกครับไอ้ที่มันตีกันเนี่ยเพราะอะไรหันมามองหน้ากัน แล้วก็แสดงทีท่าแบบหาเรื่องกันแล้วสุดท้ายแล้วก็ตีกันแต่ถ้าเป็นมุสลิมเนี่ยให้สลามกันไม่มีใครแล้วครับจะมาตีกันหลังให้สลามไม่มีทางฮะ อัสสลามุอะลัยกุมวะอะลัยกุมุสสลามแล้วมันจะตีกันไม่มีทางนะครับเพราะฉะนั้น ถึงบอกว่าอิสลามเนี่ยสอนนะสอนมารยาททุกเรื่องฮะ มารยาทที่อิสลามสอนคือมารยาทที่สร้างมิตรภาพด้วยซ้ำเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าใครก็ตามที่จะเป็นที่จะต้องอยู่ข้างทางเนี่ยไอ้มารยาทข้างทางเนี่ยนะให้สลามกันทักทายกัน ด้วยคำทักทายแบบเนี้ย แล้วก็รู้ถึง สิ่งที่ควรทำผู้ชายก็จะต้องไม่ไป แทะโลมไปจ้องไปมองผู้หญิงไม่ต้องฮะ ถ้าผู้หญิงก็ยืนอยู่ก็เหมือนกันก็ไม่ต้องไปจ้องไปมองอะไรเขานะเอาและที่สำคัญก็คือว่าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปอยู่ตามข้างทางครับมันไม่ได้มีความจำเป็นอะไรกันขนาดนั้น เพราะอันนี้สำคัญยิ่งถ้าหากว่าไปยืนตามเชิงบันไดอันนี้ ยิ่งแล้วเลยนะเพราะว่าบันไดเนี่ยมันไม่ได้กว้างนักหนาหรอกบางคนก็ไปยืนเหมือนก็ยืนขวางอยู่อย่างเงี้ยคือใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องผ่านเขาอย่างเงี้ยถือว่าเป็นคนที่ไม่มีมารยาทนะถ้าพูดหยาบๆเขาเรียกมารยาททรามครับมันเหมือนเราไม่ได้รับการศึกษาเหมือนคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือ เพราะนั้นคนที่เรียนหนังสือมาต้องรู้ครับว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควรอย่าไปยืนขวางทางเขา จะคุยกันก็ไปหลบข้างๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเจตนาเนี่ย ขวางทางเพื่อ ให้คนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาเกิดความลำบากโดยเฉพาะผู้หญิงซึ่งส่วนใหญ่แล้วผู้ชายจะมีภาพเหล่านี้เพราะฉะนั้นมุสลิมอย่าทำแบบนี้เด็ดขาดเพราะถ้าทำแบบนี้เนี่ยบาปนะครับ ถือว่ามีความผิด แล้วก็ อัลกุรอานเองก็เน้นย้ำให้เราจะต้องลดสายตาลงต่ำแล้วก็ ให้พยายามอย่าสร้างความลำบากให้กับคนรอบข้างนะครับ ประการต่อมาครับ อัลมุฮาฟะซะตุอะลานะซอฟะติตอรีก ก็คือการรักษาความสะอาด การรักษาความสะอาด คือเราจะเห็นว่าบางคนเนี่ยมักง่ายนะ <laughs> ผมใช้คำว่ามักง่ายจะได้เข้าใจง่ายๆนะยังไงอ่ะก็บางทีกินอะไรหน่อยก็ทิ้งเลยฮะไม่ได้สนใจอะไรละ นั้นมุสลิมทำอย่างนั้นไม่ได้อันนอซอฟะตุมินันอีมานท่องจำกันมาโดยตลอดแหละครับความสะอาดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธาจะดื่มน้ำจะกินขนมจะกินลูกชิ้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเอาไปทิ้งถังขยะให้เรียบร้อยอันดับแรกเนี่ยใส่ไว้ในถุงก่อน นะถ้าเรามีถุงกินเสร็จก็ใส่ในถุงเอาถุงไปทิ้งถังขยะจบแค่นั้น แล้วดีมากๆเป็นตัวอย่างที่ดีด้วยนะอย่าไปมักง่ายกับชีวิตอย่าไปมักง่ายกับการกระทำเหล่านี้เพราะอย่าลืมว่ายิ่งสมัยนี้กล้องมันอยู่ทุกที่นะถ้าเขาเอาไปประจานเนี่ยเดี๋ยวก็ไปฟ้องร้องเขาอีกนะแต่ถามว่ามันเหมาะมันควรไหมล่ะกับการที่เราจะทิ้งในขณะที่ ทิ้งไปแล้วมันเป็นภาระของคนอื่นโดยเฉพาะไม้เสียบลูกชิ้นอันตรายนะพอทิ้งไปแล้วเนี่ยบางคน เดินเตะ เอาแล้วมันตำเข้าไปในเท้าอย่างเงี้ยก็กลายเป็นบาดแผลและใครเป็นคนทิ้งก็เราถ้าอย่างนั้นเราก็ถือว่ามีความผิดด้วยเหมือนกันนั้นอันนอซอฟะตุมินันอีมานอันนี้สำคัญและที่สำคัญอีกอย่างที่ผมบอกนะยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันจะได้ไม่เป็นอันตรายกับคนอื่นเขา การเป็นทำอันตรายกับคนอื่นหรือมันเป็นสาเหตุทำให้คนอื่นเขาได้รับความเดือดร้อนเนี่ยเป็นบาปนะครับ แน่นอนฮะเมื่อสร้างประโยชน์มันก็ได้ผลบุญอีหม่านมันก็เพิ่มมีหะดีษนบีบอกอย่างนี้อันอีมานุบิดุนวะซาบะอูนะชุอะบะ อีหม่านเนี่ยมี70แขนง อะลาฮาเกาลุลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์สูงสุดคือการปฏิญาณตนนั่นแหละไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์แต่ว่าต่ำสุดของมันคืออะไรวะอัดนาฮาอิมาตอตุนอาซาอานิตตอรีกก็คือการเอาสิ่งที่มันเป็นอันตรายออกจากถนนหนทาง สิ่งที่เป็นอันตรายออกจากถนนหนทางเนี่ยถือว่าเป็นอีหม่านขั้นต่ำสุดละเพราะฉะนั้นเวลาเรากินถ้ายิ่งมันเป็นผลงานเรานะเราต้องรับผิดชอบ หรือถ้าหากว่าเราจะเก็บ ไอ้สิ่งที่มันเป็นอันตรายที่เราเห็นจะเป็นเศษแก้วเศษกระเบื้องหรือไม้เสียบลูกชิ้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งเราดูแล้วเนี่ยถ้าเอาไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องมีคนเดินเตะแน่เลยถ้าอย่างนั้นเก็บเอาไปทิ้งให้มันเรียบร้อยเราได้ผลบุญด้วย และที่สำคัญนี่คืออีหม่านของเราครับอิมาตอตุนอาซาอานิตตอรีก เพราะนั้น หลักง่ายๆเห็นไหมฮะคืออิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่สอนทุกมุมของชีวิตเราเราจะทำอะไรเนี่ยได้หมดแหละเพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่าอิสลามให้แนวปฏิบัติกับเรายังไงอย่างเงี้ยเรื่องของถนนหนทางเนี่ยทุกคนใช้เส้นทางได้หมดแหละครับจะจำเป็นจะคุยกันตามข้างทางก็ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ก็ปฏิบัติตามนี้ให้ได้เพราะนี่คือมารยาทนี่คือ มารยาทที่สูงส่งนะครับนี่คือมารยาทที่งดงามที่อิสลามสอนให้กับพวกเราเอาไว้และประการสุดท้ายครับตะยันนุบุนอัคตอรต้อง ระมัดระวังในอันตรายต่างๆนะที่ มันจะเกิดขึ้นนะไอสิ่งที่เป็นอันตรายทั้งหลายก็ระมัดระวังก็คืออย่า ไปสร้างเรื่องสร้างราวให้กับคนอื่นๆเขา แล้วก็ให้รู้จักถึงบทบาทหน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติในฐานะที่เราเป็นมุสลิมเนี่ยสำคัญมากๆอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เอาความเป็นมุสลิมของเราไปใช้อยู่ตามถนนหนทางอยู่ในบ้านอยู่ในมัสยิดอยู่ในชุมชนอยู่ในสังคมอยู่ในออฟฟิศที่ทำงานอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เอาอิสลามไปใช้ เพราะอิสลามสอนมารยาททุกเรื่องอยู่ร่วมกับสังคมอื่นได้ไหมโอ้ได้ทำไมจะไม่ได้ล่ะเราไม่ใช่ว่าอยู่ร่วมกับสังคมอื่นปุ๊บเราจะต้องไประรานเขาเปล่าครับอยู่มีเพื่อนที่ไม่ใช่มุสลิมได้ไหมอันนี้ก็ไม่เห็นจะเป็นปัญหาอะไรไม่ได้หมายความว่าเป็นมุสลิมแล้วคบกับคนไม่ใช่มุสลิมไม่ได้ไม่ใช่ครับเพียงแต่ว่าเรามีขอบเขตในการปฏิบัติตัวของเราอยู่เรามีวิธีปฏิบัติตัวของเราอยู่ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยแน่นอนว่ามันถูกกำหนดเอาไว้แต่เมื่อถูกกำหนดเอาไว้แล้วเนี่ย เวลาเราปฏิบัติเราได้ผลบุญเราได้รางวัลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ฝากกับท่านพี่น้องเอาไว้นะครับว่าถ้าเราจำเป็นที่จะต้องอยู่ตามถนนหนทางอะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีมารยาทเหล่านี้เข้าไปเกี่ยวข้องเรื่องของการถ่อมตน ในการเดินมันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของการควบคุมการมองลดสายตาลงต่ำเรื่องของการให้สลามในระหว่างกันเรื่องของการรักษาความสะอาดนะเรื่องของการที่จะไม่สร้างอันตรายให้กับคนรอบข้างนี่คือมารยาทที่งดงามนะครับที่อิสลามฝากเอาไว้สอนเอาไว้ให้กับคนที่เป็นมุสลิมทั้งหลายนั่นเองครับสำหรับวันนี้ฝากกับท่านพี่น้องแค่นี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อารีฟีน เจ๊สมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม